สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่องสาคูหมาหน้าหวานไม้ผีแล้วพอกันอีกแล้วมื้อนี้มาพามาชมร้านกาแฟ หลงกาแฟนั่นเองอยู่ที่พระบาทสระบุรี เดี๋ยวเราจะเข้าไปเลยนะจ๊ะว่า ร้านเขามีจุดเด่นตรงไหนแบบ สวยบออย่างสีนะปะเอาไปเลยจ้าไป อันนี้ทางหน้าร้าน เขาเจ้าเฮ็ดดีว่ะ เฮาหมูหมาโดนเราเด้เนี่ย เออสวยว่ะ มีสะพานกระจกด้วยนะทุกคน เห็นนะจ๊ะ โหสวยมาก เดี๋ยวแอนพาขึ้นข้างบนนะแต่ว่า ตรง ไฮไลท์เขาเอาไว้ที่หลังเดี๋ยวเขาค่อยไปเบิ้ง เขาไปเบิ้ง บรรยากาศทุกคนดูบรรยากาศโอ้โห สวยเปล่า อยู่กลางหุบเขาเลยนะ พาไปตรงนู้นนะทุกคนนู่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 น นู่นตรงนู้นเออนั่นแหละตรงนี้แหละตรงนี้แหละมันเป็นสะพานกระจกนะ เดี๋ยวจะพาไปเดี๋ยวนี้แดดแรงมากดูดิ นี่นะ สวยมากเลยนะทุกคน มันอยู่กลางหุบเขาเลยนะเห็นนะ รอบล้อมไปด้วยเขาธรรมชาตินะทุกคน ถ้ามาแต่เช้าอ่ะเนี่ยนะ แอนว่าคงสวยอ่ะบรรยากาศคงดีอ่ะแอนมาสายแล้วมันก็เริ่มร้อนหน่อยเดี๋ยวแอนจะพาไปตรงนู้น นู่นตรงสะพานกระจกเดี๋ยวค่อยไป วันนี้ก็มีคนมาเที่ยวนะทุกคน หลงกาแฟ ที่พระบาทสระบุรีแต่ว่าคนก็ไม่เยอะนะนับได้อะ แบบพี่เขามี หลงบาร์ด้วยนะมีหมดเลยอะเจ๋งมากรอบนี้ ไม่ได้มานานแล้วดูทุกคนดูบรรยากาศนะ โห ร่มรื่นอะ ถ้ามาแต่เช้าหรือว่าตอนเย็นๆนะหนูว่าสวยอะอันนั้นคือสะพานกระจกนะทุกคน เนี่ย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  เนี่ยเนี่ยคือสะพานกระจก เห็นไหมมีคนถ่ายรูปด้วยนั่นแหละเดี๋ยวเราจะไปจุดตรงนี้กัน แต่นี่ให้ดูบรรยากาศ ถ้าตอนเย็นๆคงแดดร่มลมตกคงสวยอ่ะ เห็นว่าคงสวยน่าดูนะเนี่ย สวยว่ะ สวยบ่ทุกคนสวยบ่ ว้าว นี่เด้โอ้ยนี่ปลาเด้เนี่ยปลา นี่กับปลา นี่ทั้งนี้จ้ะทั้งนี้ นี่คือไฮไลท์ของนะทุกคน นี่คือสะพานกระจกนะ นี่ นี่แหละ ทุกคน ตรงเนี้ยมันเป็นเหมือนไฮไลท์เลยนะเว้ย มันสวยมากดูดิเห็นปะ เขากลัวนะ ดูดูดู เจ๋งดีว่ะ ดูนี่ สวยไหม เอามีสะเทือนด้วยเว้ย นี่นะทุกคน นี่ มีเข้าไปข้างในด้วยนะ ในร้านพี่เขาสวยมากเลยนะ ดูดิ ดูดิ สวยมากอะ อันนี้แอนนั่งรอชาเขียวนะทุกคน ฮ้อนหลายมื้อนี้ฮ้อนแดด นี่ได้ชาเขียวมาแล้ว เดี๋ยวนั่งชิมชาเขียวก่อน อร่อย หายร้อน สวยไหม ดูดิ อันนี้วิวข้างนอกนั่งกินนะ นั่งกินน้ำนะ อ้าวทุกคนมื้อนี้พอส่ำนี้ก่อน มื้อหน้าค่อยว่ากันใหม่ คลิปต่อไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะได้ติดตามคลิปต่อไปว่าจะพาไปชมที่ไหน ส่วนวันนี้บ๊ายบาย พบกับหลงกาแฟได้นะ ใครสนใจอย่าลืมมานะ ที่พระบาทสระบุรี แต่วันนี้บ๊ายบาย บายไปจริงๆ บายจริงๆ บ๊ายบาย